เอ้ามันก็ไม่ได้แย่นะ เฮ้ย ดูดิดูดิ ดูดินี่มันลื่นนะเนี่ย และนี่คือ Infinix Note 12 Pro รุ่น 5G นั่นเองนะทุกคน ราคาที่เขาเปิดตัวมานะครับ จะอยู่ที่ 8,299 บาทนะครับ ส่วนใครที่ได้ซื้อไปในช่วงนี้นะครับ ตั้งแต่วันที่ 1 จนถึงวันที่ 4 ที่ผ่านมาเนี่ย ก็จะได้ราคาที่ถูกมากๆเลยใช่ไหม แต่ยังไม่ต้องเสียใจไปนะครับ วันที่ 9 ที่จะถึงนี้นะครับ วันที่ 9 เดือน 9 เนี่ย อาจจะมีโปรโมชั่นพิเศษที่กำลังรอพวกคุณอยู่ก็ได้นะครับ แล้วรุ่นนี้มันแตกต่างจากรุ่น 4G ตรงไหนบ้างนะครับ ราคาเพิ่มมาประมาณ 1,000 บาท อย่างแรกก็คือเรื่องของดีไซน์แน่นอนนะครับ มีความแตกต่างกันอยู่แล้ว แล้วก็มีในเรื่องของ CPU นะครับ ที่เป็น CPU ที่รองรับ 5G นั่นเองนะทุกคน มือถือที่รองรับ 5G เนี่ย จะยังมีราคาที่แพงอยู่พอสมควรเลยนะทุกคน โอเค เรามาดูที่เรื่องของดีไซน์กันก่อนนะครับผม ดีไซน์ในรุ่นนี้นะครับ ที่ฝาหลังของเขานะ ก็จะมีความเป็นริ้วๆหน่อยนะครับผม มีการเล่นลวดลายนะครับ เหมือนแบบผ้าม่าน <laughs> นะ แล้วก็เวลาเราใช้งานเนี่ย แน่นอนว่ามันจะไม่มีรอยนิ้วมือนั่นเองนะครับ รอยนิ้วมือติดได้ยากมากนะครับ แต่ว่าส่วนแผงเลนส์กล้องเนี่ยเขาก็จะมีความเป็นกระจกหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราเอานิ้วมือไปแตะเนี่ย ก็อาจจะเป็นรอยนิ้วมือขึ้นได้ง่ายพอสมควรนะครับ แผงเลนส์กล้องที่อยู่ด้านบนนะครับเขาใส่มาให้ทั้งหมด 3 เลนส์ด้วยกันนะครับ ตัวนี้นะครับก็ยังเป็นกล้องจากทาง Samsung อยู่เนาะ ตัวเลนส์หลักเนี่ยก็ให้มาถึง 108 ล้านนะครับ เหมือนกับรุ่นก่อนเลย รูปทรงนะครับมนๆเหลี่ยมๆหน่อยนะครับ แล้วก็ให้สแกนลายนิ้วมือมาด้วยนะที่ด้านข้างของตัวเครื่องนะครับผม แล้วก็ตัวหน้าจอเนี่ยต้องบอกว่าเป็นติ่งทรงหยดน้ำนะทุกคน ใครไม่ชอบดีไซน์นี้เนี่ยก็ลองดูสเปคแล้วกันนะมองสเปคมันดีอยู่นะครับ ถ้าเกิดว่ามองข้ามได้ก็จะดีมากเลยนะครับ Infinix ทุกรุ่นที่เขาทำมาเนี่ยยังมีรูหูฟัง 3.5 อยู่นะทุกคน จริงๆผมไม่ค่อยได้พูดเรื่องรูหูฟัง 3.5 เท่าไหร่เนาะ แล้วก็ยังใส่ลำโพงคู่มาให้ด้วยนะครับในรุ่นนี้ ตัวหน้าจอเนี่ยก็ต้องเป็นหน้าจอที่สวยสดงดงามแน่นอนนะครับ เพราะว่าหน้าจอที่เขาให้มาเนี่ยจะเป็น AMOLED นั่นเองนะครับ ก็คือจอ OLED นั่นแหละ ซึ่งเขาก็จะให้สีสันที่สดนะครับ แต่ว่าตัวจอเนี่ยจะเป็นแค่จอ 60 เฮิร์ตซ์เท่านั้นนะ หน้าจอที่เขาให้มาเนี่ยก็คือใหญ่มากๆนะครับ ก็ใช้งานกลางแจ้งได้สู้แสงอยู่พอสมควรเลยนะครับ มาดูที่ตัว performance ของรุ่นนี้กันนะครับผม จุดเด่นหลักๆเลยนะครับ ในรุ่นนี้ก็คือ Dimensity 810 นะครับ เป็น CPU ที่ปรับจากตัว G99 ขึ้นมาอีกเล็กน้อยนะครับผม แล้วก็มีใส่นู่นนี่นั่นอะไรเข้ามาเนี่ย เพื่อให้ได้มันเป็น Dimensity ไงนะ หลักๆเลยก็คือรองรับ 5G ถามว่าดีกว่าตัว Helio G99 ยังไงนะครับ ในเรื่องของแบตเตอรี่เนี่ยน่าจะเท่าๆกันนะครับ เพราะว่าเป็น CPU แบบ 6 นาโนเมตรเหมือนกันนะครับ แต่ที่จะได้เปรียบตัว G99 ที่เพิ่งออกมาใหม่ๆเนี่ย ก็คือตัวนี้เนี่ยจะได้ clock speed นะครับ วิ่งไปที่ 2.4 GHz นะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับรุ่นก่อนที่วิ่งแค่ 2.2 GHz เท่านั้นนะครับผมและจากโพยที่เขาบอกมานะ เขาบอกว่าตัว Dimensity 810 เนี่ย ก็จะมีการประมวลผลนะครับ แล้วก็ยืดอายุการใช้งานของแบตเตอรี่เนี่ย เพิ่มขึ้นถึง 20%เลยนะครับผม อันนี้คือเป็นทีมวิจัยของทาง Infinix เองเลยนะ แล้วเรื่องของเกมล่ะ คือจริงๆแล้วเกมเนี่ยใช้ GPU รุ่นเดียวกันหมดทุกรุ่นเลยนะครับผม ตั้งแต่รุ่น Infinix Note 12 Note 12 4G Note 12 Pro 4G นะครับ รวมถึง Note 12 Pro 5G เนี่ย จะเป็น GPU ตัวเดียวกันหมดทุกรุ่นเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องของการเล่นเกมก็จะไม่แตกต่างจากรุ่นเล็กๆ มากเท่าไหร่นะครับ เหมือนกันแหละ จริงๆ ไม่ใช่พูดว่ามากดิมันเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามัน GPU ตัวเดียวกันนะทุกคน เขาลดหน่วยความจำลงนะครับจาก 256 นะครับ เหลือ 128 กิกนะทุกคนเพื่อที่จะได้ CPU 5G เข้ามาใส่ในรุ่นนี้นะครับ ต้องบอกว่าชิป CPU 5G เนี่ยมันแพงจริงๆนะ ตัวแรมเนี่ยเขาก็ให้มาที่8 GB นะครับ แล้วก็เพิ่มแรมได้นะครับ เอาหน่วยความจำมาเป็นแรมได้นะทุกคน โดยรวมนะครับเรื่องของประสิทธิภาพเนี่ยมันใช้งานได้ลื่นไหลอยู่แล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปดูเรื่องเกมกัน เอาละครับทุกคนมา test เกมกันนะอ่ะทุกคนมาดูการตั้งค่านะครับสำหรับเกม Free Fire นะทุกคนเกม Free Fire ผมตั้งค่าไว้ที่นะกราฟิก Ultra นะครับ แล้วก็หน้าจอนะครับปรับไว้ที่ normal นะ Shadow ไม่ได้เปิดนะครับ หรือเปิดก็ได้อ่ะเปิด Shadow ก็ได้นะ ให้ดูประสิทธิภาพเลยนะครับ แล้วก็เปิดโหมด frame rate สูงไว้นะครับ ในเรื่องของ Gyroscope ผมไม่เปิดนะครับ ทุกคน test ลำโพงไปด้วยเลยนะครับผมในรุ่นนี้นะครับเป็นลำโพงคู่นะครับผมออกทั้งด้านข้างล่างนะครับ แล้วก็ด้านบนตรงนี้เลยนะครับ มีลำโพงคู่มาให้เราด้วยนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ คือจากที่ดูตอนนี้เนี่ย เราก็ปรับแล้วก็น่าจะเป็น frame rate สูงของคือ frame rate สูงของ Free Fire เนี่ยมันก็คือ 60 frame rate ใช่ปะทุกคน ที่วิ่งวิ่งอยู่นะตอนนี้ผมว่าน่าจะประมาณ 40-50 นะ แล้วก็อย่างที่ผมบอกไปเลยนะทุกคนสำหรับ Dimensity 810 นะครับ ก็จะเป็น CPU ที่ มีความแรงของ CPU เพิ่มขึ้นนะ จากตัว G99 นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการใช้งานทั่วไปเนี่ยมันก็จะแรงขึ้นนะครับ แต่ในส่วนของเกมนะตัว GPU ที่เขาใส่มาให้เนี่ยเป็น Mali G57 MC4 นะ ถ้าเกิดว่าจำไม่ผิดนะครับ ซึ่งมันก็จะเหมือนกับ Note 12 Pro เหมือนกันนะครับ ใช้รุ่นเดียวกันเลยนะครับ ตัว Note 12 ธรรมดาเนี่ยก็ใช้ G57 MC4 เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการเล่นเกมเนี่ยมันก็จะไม่ได้แตกต่างกันมากนะทุกคน มือเหมือนกันเลยนะครับ ตัวแรมนะครับใส่มาให้ที่8กิกนะครับ อย่างที่บอกไปเนาะแล้วความจุอีก 128กิกนะครับอ่ะให้ดูความลื่นไหลนะครับ คือเกม Free Fire เนี่ยผมลองหลายรอบแล้วว่าจะ test gyroscope นะมันทำกับเกม Free Fire ไม่ได้อะมันแบบมันต้องเป็น PUBG อะถ้าเกิด PUBG หรือ Apex เนี่ยปรับได้นะ แต่ว่า Free Fire ทำไม่ได้ ไม่รู้ทำไมมันเหมือนแบบมันไม่โหลด gyroscope อะนี่เจอคนแล้วเจอคนแล้วเจอคนแล้ว ไปไหนอะไปไหนอะให้ขอยิงหน่อย ขอยิงก่อน ขอยิงก่อน โอเค เอาประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับเกม Free Fire ก็ใช้งานได้ลื่นไหลดีนะครับ เล่นได้ลื่นไหลดีนะ แล้วก็ frame rate ที่ผมดูตอนนี้นะครับ ก็คือผมปรับ frame rate สูงสุดแล้วแหละนะ น่าจะวิ่งอยู่ที่ประมาณ 40-50 frame rate นะครับผมจะดูจากตาเปล่าเนาะ มาดูเกมปราบเซียนอย่าง Genshin Impact นะครับ ว่า Dimensity 810 จะเล่นได้ไหม มาดูที่ การตั้งค่ากันก่อนเลย ปึ๊บ การตั้งค่าแน่นอนว่าเขาต้องปรับแบบต่ำสุดมาให้ เฮ้ย ถูกแล้ว <laughs> ปรับต่ำสุดมาให้นะครับผม แล้วก็ frame rate อยู่ที่ 30 นะ เดี๋ยวเราจะลองปรับไปที่ 60 frame rate นะครับ แดงจ๋าเชีย ฟึบ เล่นได้นะทุกคน ใครอยากได้รุ่นนี้มาเล่น Genshin Impact นะครับ ก็ปรับตามนี้ได้เลยนะครับ เล่นได้อย่างลื่นๆเลยนะ อันนี้คือแบบว่า เกมแบบระดับมหากาพย์เลยนะ นี่มันแปลกๆมากๆเลยนะทุกคน ทำไมตัว G57 MC4 มันเล่นได้ลื่นขนาดนี้ เอ้า มันก็ไม่ได้แย่นะ เฮ้ย ดูดิ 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 นี่มันลื่นนะเนี่ย นะ เดี๋ยวเราลอง ปรับไปที่ ชึบ ปรับกราฟิกไปที่ medium อ่ะ medium แล้วก็ปรับ frame rate ไปที่ 60 นะครับ โอเค เข้าใจแล้ว สรุปนะ ถ้าเกิดว่าจะเล่นนี้นะ เล่นเกมนี้นะ ก็ปรับต่ำสุดไปเลยนะครับ แล้วก็ค่อยปรับ 60 frame rate นะครับ เฮ้ยทุกคนจากที่ดูอ่ะ มันแบบมันลื่นมากเลยอ่ะ นี่มันแบบ 60 frame rate จริงๆอ่ะ ลื่นกว่า Free Fire อีกอ่ะ <laughs> Free Fire มันยังดูแบบว่าประมาณ 40-50 เฟรมมันไม่ได้ดูลื่นขนาดนี้ อันนี้คือแบบลื่นมาก อาจจะเป็นเพราะว่าตัว Free Fire นะผมปรับกราฟิกสูงมากนะครับผม แล้วก็เปิด Shadow ด้วย มันก็เลยดูแบบว่าอาจจะแบบวิ่งไม่ถึง 60 นะ ถ้าเกิดว่าทุกคนปรับแบบปกตินะ ปรับกลางๆอ่ะ ปรับต่ำๆอะไรเงี้ย แล้วก็เปิด 60 frame rate อ่ะ มันจะต้องลื่นมากนะครับผม เป็นปกติอยู่แล้วนะ ตามสเปคมือถือนะครับ โอเคเอาประมาณนี้แล้วกันนะครับ ให้มาลองดูความลื่นไหลนะครับ เวลาเราแบบปัดหน้าจออะไรเงี้ย เฮ้ยมันเล่นได้อะ นี่เซอร์ไพรส์มากเลยนะ เล่นเกมมาพักหนึ่งนะครับผมก็มาดูเรื่องแบตเตอรี่กันนะครับ ต้องบอกว่าในรุ่นนี้เนี่ยก็จะเป็นรุ่นที่แบตอึดมากๆรุ่นหนึ่งเลยนะครับ สามารถใช้งานได้ยาวนานนะครับ screen on time เนี่ย 7 ชั่วโมง 6-7 ชั่วโมงขึ้นไปได้เลยนะครับ เพราะว่า CPU ที่เขาใส่มาให้เนี่ยก็ มันช่วยประหยัดแบตเตอรี่ได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ที่เขาใส่มาให้เนี่ยก็ถึง 5,000 มิลลิแอมป์เลยเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันใช้งานได้ตลอดวันนะครับผม แล้วก็ใส่ระบบชาร์จเร็วมาให้ด้วยนะครับที่ 33 วัตต์ เหมือนรุ่น 4G เลยนะครับ เรื่องแบตเตอรี่นะครับ โอเค เรื่องสุดท้ายนะครับก็คือเรื่องของกล้องนั่นเองนะครับ ตัวกล้องเนี่ยก็จะเหมือนกับรุ่นก่อนเลยนะครับ เป็นกล้องที่ให้ความละเอียดมาสูงถึง 108 ล้านพิกเซลนะทุกคน และก็เป็นเลนส์จากทาง Samsung ด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเนาะ ซึ่งเลนส์หลักที่เขาใส่มาให้ 108 ล้านเนี่ย มันก็จะมีความดีความงามตรงที่เขาสามารถถ่ายภาพได้มีความละเอียดที่สูงมากๆนะครับผม รวมถึงถ่ายภาพในที่แสงน้อยๆเนี่ยได้โอเคเลยนะครับ ผมชอบตอนที่ถ่ายสุนัขนี่แหละ มันจับดวงตาน้องหมาได้นะครับทำให้เราไม่พลาดช่วงเวลาดีๆนะครับ กับน้องหมาของเรานั่นเองนะครับ แล้วก็เวลาเราถ่ายท้องฟ้านะครับ Dynamic Range เนี่ยถือว่าคมมากๆนะครับ เก็บเมฆแบบเก็บลายเมฆได้สวยมากๆนะครับผม แล้วก็ตอนที่ถ่ายในที่มืดเนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ดีเช่นกันนะครับ คือถ่ายแบบสว่างมากๆนะครับ แต่ว่าสถานการณ์จริงตอนนั้นเนี่ยคือมันมืดมากๆจริงๆนะทุกคน มันมืดแบบ คือเจ้าเลนส์108 ล้านเนี่ยก็น่าจะเหมาะสำหรับคนที่ต้องการภาพที่มันคมชัดมากๆนะครับ เอาไปทำงานต่อหรือคุณจะเอาไปทำอะไรก็ได้นะครับผม แต่ว่าคนทั่วไปเนี่ยก็น่าจะใช้แค่ 12.5 ล้านนะครับนะ ตัวเลนส์นี้น่าจะเป็น 12.5 ล้านนะครับ เขาก็มีเลนส์ depth sensor นะครับ แล้วก็เลนส์ macro ใส่มาให้นะครับผมก็หลายๆคนน่าจะได้ใช้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ผมอยากให้ใส่เลนส์ ultra wide มาให้ด้วยนะครับ หรือเลนส์ telephoto ก็ได้อะไรประมาณนี้นะครับ แต่โดยรวมแล้วนะครับ ในรุ่นนี้นะก็จะเป็นรุ่นที่ถ่ายภาพได้คมชัดมากๆนะครับเมื่อเปิด night mode อ่ะมันแบบมันสว่างมากๆเลยนะครับผม ตัวกล้องหน้าเนี่ยให้มาที่ 16 ล้านพิกเซลนะครับ ก็จะเป็นกล้องหน้าที่ถ่ายได้สวยเหมือนกันนะครับผมดูจากภาพได้เลยนะครับ เปิดโหมด Beauty เนี่ยก็ทำให้หน้าดูเล็กลงเรียวลงนะครับ แล้วก็ปรับผิวเนียนได้ดีเหมือนกันนะ ผิวหน้าใสเลย แล้วก็ Night Mode เนี่ยใช้กับกล้องหน้าได้ด้วยนะครับ เมื่อเราเปิดเนี่ยหน้าก็จะสว่างขึ้นมากเลยนะครับ ในที่มืดนะ เหมาะกับการเอาไปเที่ยวมากเลยนะครับ เวลาไปเที่ยวกลางคืนอะไรเงี้ย สรุปแล้วกันนะครับผมรุ่นนี้มันก็จะโดดเด่นในเรื่องของซิมที่ใส่ 5G ได้นะครับ เรื่องของ CPU นะครับแรงกว่านิดหน่อยนะครับผม แล้วก็ดีไซน์นะที่แตกต่างกันพอสมควรเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นดีไซน์ที่สวยงามอยู่เหมือนกันนะครับ ติดแค่ตรงแบบตัวเลนส์กล้องหน้านี่แหละ มันเป็นแบบติ่งทรงหยดน้ำไงทุกคน โอเคทุกคน ถ้าเกิดว่าทุกคนสนใจนะครับ รุ่นนี้เนี่ยเขาเปิดขายไปแล้วแหละนะทุกคน เพราะว่าเราได้รีวิวมาช้าไปนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวนี้ถ้าเกิดว่าสนใจนะครับ ก็จะมีตัวสีดำนะครับ อย่างที่ผมถืออยู่นะครับ แล้วก็มีสี Snowfall ด้วยนะครับ มีทั้งหมด 2 สีด้วยกันนะ ส่วนราคาเนี่ยจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าคุณซื้อไม่เกินวันที่ 8 นี้นะครับ ก็จะได้ในราคาที่ 7,299 บาทนะครับ คือตอนที่ผมอัดคลิปอยู่เนี่ยเขายังลดราคาอยู่นะ แต่ว่าผมไม่รู้ว่าผมจะได้ลงคลิปวันไหนไง อาจจะได้ลงวันที่ 9 หรือเปล่า มันน่าจะมีโปรใหม่นะ ถ้าเกิดว่ามีโปรใหม่อะไรยังไงเนี่ย ผมจะเอามาบอกทุกคนอีกทีหนึ่งนะครับ ที่ใต้คอมเมนต์นี้อ๋อแล้วผมจะวางลิงก์สั่งซื้อไว้ที่ใต้วิดีโอนี้ด้วยนะครับเผื่อใครที่เกียจไปหานะทุกคน โอเค ถ้าเกิดว่ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอนี้ได้นะครับผม ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากช่วยกดไลค์ กดหัวใจนะครับ กด Subscribe กด Follow อะไรต่างๆ ทุกๆ ช่องทางที่ผมมีเลยนะครับ จะได้เจอกันทุกๆคลิปนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย